วันนี้ตรงกับวันที่ 24 นะเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ในภาคเช้านะของวันนี้นะก็ได้ นำพานะพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติ ได้ลงนะ ทำความสะอาดวัดวาอาราม นะวันนี้ได้ทำรอบพระอุโบสถนะเช่นเดิม แล้วก็ไปหน้าวัด แล้วก็นะฉันภัตตาหารเพล การที่ได้ชักชวนพระภิกษุสามเณร นะได้ทำรอบพระอุโบสถก็เพราะว่าพระอุโบสถนี่มีความสำคัญ เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อสมปรารถนา นะซึ่งเป็นพระนะที่ นะ คู่มาแต่วัดนะเดิม นะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัย นะเดียวกันกับหลวง พระพุทธชินราช นะซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก นะพระนะ ชินสีนะที่ประดิษฐานวัดบวร แล้วก็พระศรีสักยมุนีประดิษฐานอยู่ที่วัดสุทัศน์ นั้นตรงนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะที่ได้แนะนำ นะญาติโยมได้มากราบไหว้บูชานะ สำคัญมาก นะเพราะนั้นตรงนี้จึงถือว่าเป็นจุดที่สำคัญจึงชักชวนให้พระภิกษุสามเณรได้ทำตรงนี้ทุกวันนะก่อนที่จะฉันภัตตาหารเพล การที่เราท่านทั้งหลายจะมีความสุขนะได้ ก็ไม่ได้ มีอะไรที่ยากเลย นะ โดยการทำความสะอาดนะวัดวาอาราม หมายความว่าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนหมู่มากนะได้ใช้สอยได้ประโยชน์ จากตรงนี้ เท่านั้นพวกเราท่านหลายก็จะมีความสุขแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอมอบนะสิ่งดีงามนะที่พระภิกษุสามเณรได้ร่วมทำตั้งแต่ต้นจบจนถึงวาระนี้อานิสงส์ใดๆที่จะเกิดขึ้นนะจากการปัดกวาดทำความสะอาดวัดวาอารามก็อานิสงส์นั้นจงเป็นนะ ปฏิพรย้อนสนองให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะที่ได้ดูได้ชม นะคลิปนี้นะให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขนะปราศจากโรคาพาธ นะอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็สมปรารถนา นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีจิตใจที่งดงามจิตใจผ่องใสมีความสุข ทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร